มึงทิ้งกู สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีเพื่อนๆคอเป็นหนังทุกท่านแล้วกันนะฮะคลิปนี้ผมจะมารีวิวหลังดูพี่นาคสี่ครับผม นี่เป็นมหากาพย์ภาพยนตร์ของค่าย Five Star นะครับโปรดักชั่นนะครับที่ส่งผลงานเข้ามาในปีนี้น่าจะเป็นเรื่องแรกของปีเนาะแล้วก็ภาคนี้ล่อไปเป็นภาคที่สี่แล้วนะฮะสำหรับพี่นาคก็ต้องบอกว่าเป็นหนังผีที่ยืนระยะได้ค่อนข้างยาวเลยนะแฟนคลับเหนียวแน่นมากแม้ว่าจะมีคำวิจารณ์จากนักวิจารณ์หรือคนไม่ชอบเยอะแต่หนังมันทำรายได้ได้ตลอดอ่ะภาคที่สี่ก็เลยได้ออกมาแบบนี้นะครับส่วนตัวเนี่ยสำหรับผมเนี่ยผมก็แปลกอย่างหนึ่งนะจริงๆเนี่ยคนไม่ชอบเยอะมากเลยนะภาคหนึ่ง สอง สามเนี่ยแต่ผมเนี่ยดันชอบเฉยเลยผมดัน enjoy ไปกับตัวเรื่องได้เฉยดังนั้นภาคสี่ออกมาเนี่ยถามว่าดูไหมแน่นอนแหละครับดูแน่นอนครับทีนี้มารีวิวกันดีกว่านะครับภาพรวมรู้สึกยังไงหลังดูนะครับเอาภาพรวมก่อนนะฮะว่าชอบหรือไม่ชอบสำหรับผมภาพรวมนะฮะถ้าเทียบกับสี่ภาคคือบอกเลยว่ามันเกินความคาดหวังไปแล้วนะไอ้สามภาคแรกอ่ะมันพอหวังได้เพราะว่าส่วนใหญ่หนังก็จะทำกันสามภาคแต่เนี้ยป๊าบมาเข้าภาคที่สี่เนี่ยด้วยความที่มันทำมาเยอะแล้วอะเนาะแล้วก็ไอเดียหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยผมก็คิดแอบเป็นห่วงอยู่เหมือนกันว่ามันจะตันไหม แล้วอย่างที่คิดไว้จริงๆนะผมว่าภาคนี้ค่อนข้างตันแล้วนะจากภาคที่สามมาเนี่ยรู้สึกว่าเขามีไอเดียในการนำเสนอแบบรู้สึกว่าเอ้ยยกระดับใหม่ๆขึ้นมาบ้างแต่รู้สึกภาคนี้รู้สึกเลยว่าเอาละกลับมาอยู่แบบ safe zone แล้วก็ตันๆอีกแล้วดังนั้นถ้าถามผมว่าผมชอบไหมเนี่ยหลังจากดูจบเนี่ยว่าง่ายๆนะว่าผมอยู่ในส่วนกลางๆนะจะชอบไหมก็ไม่ชอบจะเกลียดไหมก็ไม่เกลียดอ่ะผมทางสายกลางว่ะภาคเนี้ยผมให้แบบกึ่งกลางแล้วกันระหว่างความชอบกับไม่ชอบนะถ้าถามผมนะคะแนนให้เท่าไหร่นะผมบอกตรงนี้ก่อนเลยให้ห้าคะแนนเต็มสิบอ่า ก็มาพูดถึงองค์ประกอบส่วนอื่นๆกันต่อแล้วกันนะครับเอาในเรื่องของบทหนังในเรื่องของเนื้อเรื่องเนื้อหาก่อนนะครับส่วนที่ผมชอบเนี่ยผมชอบตั้งแต่ภาคที่แล้วแล้วมาเนี่ยผมจะชมตลอดนะครับในเรื่องของปูมประเด็นน่ะที่เขามักจะทิ้งไว้ในท้ายภาคแล้วก็เอามาต่อเนื่องเอามาแบบเชื่อมโยงกับอีกภาคนึงอ่ะภาคใหม่อ่ะได้ดีอ่ะผมว่าในภาคนี้เขาก็คิดได้ค่อนข้างดีเลยนะกับตอนที่ทิ้งท้ายว่าตัวละครใหม่ตัวที่แล้วที่เอ้ยใครวะหล่อๆอ่ะที่โผล่มานั่นแหละให้คนสงสัยแล้วในภาคนี้ก็มาเฉลยว่าคือใครอะไรเงี้ยผมว่าค่อนข้างจับเอามาเชื่อมโยงได้ค่อนข้างดีในส่วนของฉากระทึกขวัญสยองขวัญในเรื่องของผีอันเนี้ยผมบอกเลยความน่ากลัวมันหมดตั้งแต่ภาคสามละภาคสี่มาเนี่ยแม้ว่าจะมาในธีมของผีตาโขนนะฮะเอามาให้แบบอารมณ์เหมือนเป็นธีมใหม่อ่ะ <laughs> มาธีมใหม่แต่ก็ดูแล้วรู้สึกมันก็ไม่ได้น่ากลัวอะไรขึ้นเลยนะครับด้วยจาก ผมว่าการนำเสนอรูปแบบจังหวะหลอนหรือว่าอะไรเงี้ยเราเคยเห็นจนคุ้นตากับนักแสดงเซตนี้ไปแล้วอะนะฮะการเดินเรื่องที่จะมีมุกตลกที่สอดใส่เข้ามาของตัวละครเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยมันจะค่อนข้างออกไปในทางแบบเราดูไปเรื่อยถ้าสมมติมีภาคมาเยอะขึ้นเรื่อยๆเนี่ยมันจะออกไปในทางหอแต๋วแตกหรือออกจะไปในทางผีปอบอะไรอย่างนั้นแล้วนะเออเหมือนแบบเป็นหนังที่แบบ fan service ของแฟนๆที่ตามมาอะไรเงี้ยให้ตามต่อไปเรื่อยๆอะครับมันแทบจะไม่มีอะไรใหม่เท่าไหร่แล้วนะก็สร้างผีตัวใหม่แล้วก็เปลี่ยน location เปลี่ยนสถานที่เซตฉากใหม่แค่นี้ก็ได้เรื่องใหม่แล้วแต่ก็ถือว่าถามว่าดูได้ไหมอ่ะผมว่ามันไม่ทรมานไง ที่ผมชอบอ่ะผมว่ามันยังพอดูได้เรื่อยๆเออถ้าแบบถ้าผมไม่ชอบนะผมให้ต่ำกว่าห้าแน่นอนอ่ะแล้วมันจะรู้สึกทรมานไอ้เรื่องที่ผมไม่ชอบเนี่ยส่วนใหญ่อ่ะการดำเนินเรื่องเนื้อหาเนี่ยผมจะทรมานแต่เนี้ยผมไม่ทรมานนะแต่จะมีจังหวะที่รู้สึกว่าเออมันจะมีหนืดๆอืดๆบ้างครับในช่วงครึ่งหลังอะไรอย่างเงี้ยตัวบทก็ยังพอได้นะฉากระทึกขวัญบางจังหวะก็ดูแล้วรู้สึกลุ้นระทึกดีตื่นเต้นดีนะฮะจังหวะตุ้งแช่อะไรอย่างเงี้ยเออผมว่าใช้ได้นะก็ถือว่าเป็นหนังผีต้องมีนะฮะแต่สิ่งที่แบบว่าจืดชืดเลยนะในเรื่องของตัวบทน่าจะเป็นในเรื่องของ comedy ภาคนี้ผมว่า comedy เนี่ยแทบจะไม่ตลกเลยว่ะอันนี้บอกเลยว่า หมดมุก <laughs> สำหรับผมนะจริงๆเนี่ยน่าจะเป็นจุดอ่อนที่ผมดูในจักรวาลของพี่นาคเนี่ยตั้งแต่ภาคสอง สามมารู้สึกว่าจะรู้สึกไม่ค่อยโดนใจกับลักษณะมุกของตอนนี้ต้องเรียกว่าเป็นตัวละคร แอล จี บี ที คิว พลัส แล้วนะไปเรียกเขากระเทยไม่ได้แล้วนะฮะเดี๋ยวนี้นะครับ ก็เนี่ยแหละมันก็จะออกแนวเดิมๆถ้าใครไม่ชอบมุกแบบนี้ตั้งแต่ภาคแล้วมาภาคนี้มันก็ยังคงแบบเดิมแล้วยิ่งแป๊กกว่าเดิมอีกไม่มีกากเลยนะมีกากอยู่ฉากเดียวมั้งที่ผมจำได้ก็คือฉากที่ผมบอกเลยตรงนี้ spoil เลยแล้วกันถ้าใครยังไม่ดูนึกไม่ออกหรอกฉากที่บอลลูนไปนอนในโลงศพอะแล้วเฟิร์สเฝ้าอะแล้วแบบผีเด็กเข้าไปหลอกแบบซ่อนแอบอะนะฮะแล้วเข้าไปในโลงศพอะแล้วแบบ ชูชูชูกันนั่นแหละอันนี้ฮาสุดแล้วผมว่า <laughs> นอกนั้นนี่คือแบบ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะขำได้แค่นี้นะฮะส่วนในเรื่องของนักแสดงเนี่ยก็พูดขอสั้นๆแล้วกันนะครับก็ยังคงเน้นนักแสดงเซตเดิมเนาะตัวเดิมๆนะครับที่โดดเด่นมาตั้งแต่ภาคที่แล้วนะครับอย่างบอลลูนเฟิร์สก็จะเป็นออกแนวฮาออกแนวคำหยาบด่ากันด่าผีอะไรเงี้ยแล้วก็นักแสดงอื่นๆก็จะขายหล่อโทมินจุนน็อตตินอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็จะออกขายหล่อหน่อยภาคนี้มีตัวละครใหม่อย่างยิ้มอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาเนาะก็จะขายหล่อหน้าตาดีนะฮะเหมือนภาคที่ผ่านมานะครับกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยชอบเลยหน้าตาแบบนี้ส่วน production น่ะถ้าให้ผมพูดผมชอบภาคที่แล้วมากกว่าภาคที่แล้วนี่โอ้โห production รู้สึกว่า งานสร้างเนี่ยดูจะอลังการกว่านี้นะจริงๆก็มีมุมที่แบบว่าดูแบบสวยงามอยู่เหมือนกันนะอย่าง ซี จี พญานาคอะไรเงี้ยที่โผล่มาก็ดูแบบเออลงทุนแล้วก็มุมที่แบบดำนงดำน้ำก็มีมุมกล้องสวยๆน้ำใสๆอะไรอย่างเงี้ยเออก็มีอยู่พอบ้างนะไม่ใช่แบบไปลุยวัดลุยป่าลุยอะไรอย่างเดียวนะยังมีแบบสวยๆแบบลงทุนบ้างนะครับแต่ในเรื่องการนำเสนอของเอ่อรู้สึกว่าจะ ผีตาโขนเนี่ยรู้สึกว่าจะจืดๆจางๆนะไม่ค่อยมีเน้นเลยนะ อันนี้ก็แปลกดีเหมือนกันนะครับ สรุปแล้วพูดถึงภาพรวมง่ายๆก็เป็นภาคที่สี่แล้วนะสำหรับพี่นาค ถ้าใครชอบหนึ่ง สอง สามภาคนี้ก็คงไม่ควรพลาดแต่ถ้าถามผมเนี่ยจริงๆสามภาคที่ผ่านมาผมให้คะแนนที่ค่อนข้างสูงกว่าคนอื่นแล้วก็ไม่เคยไม่ชอบมีภาคเนี้ยที่แบบว่าให้ห้าแล้วถ้าภาคหน้าภาคห้าออกมาแล้วแบบยังเป็นแบบนี้อยู่ผมก็คงจะไม่ชอบแล้วมั้งเพราะว่ามันก็เริ่มซ้ำซากจำเจแล้วมันต้องมีตัวละครที่แบบอะไรที่น่าสนใจมากกว่านี้ไม่รู้เหมือนกันดิถ้าเป็นพี่นาคห้ามันก็เดาทรงได้เลยว่าเขาน่าจะนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องราวตำนานพญานาคต่อแต่จะมาในรูปแบบไหนเดี๋ยวคุยกันส่วนความน่าสนใจคุยสปอยแล้วนะอันนี้นะครับอืมภาคนี้แปลกอย่างหนึ่งนะพี่นาคสี่ภาคนี้ผมไม่ได้ตามข่าวนะแต่เหมือนตอนแรกเนี่ยเขาจะไม่เผยเลยใช่ไหมว่าใครแสดงเป็นพี่นาคอ่าใครอยู่ภายใต้หน้ากากผีตาโขน ซึ่งตอนหลังเรามารู้แล้วนะมันมาเฉลยในหนังนะครับว่าเป็นตินนี่เองนะครับก็คือตัวละครที่หล่อๆที่ออกมาในภาคที่แล้วนั่นแหละที่แบบเหมือนเป็นพญานาคแล้วก็รู้จักกับโทมินจุนนั่นแหละครับนักแสดงตัวจริงชื่อแปลนรัฐวิทย์นะซึ่งในเรื่องนี้ ในภาคนี้เขาก็มาเฉลยนะครับว่าทำไมเขารู้จักกับโทมินจุนแล้วทำไมถึงต้องพูดว่าเดี๋ยวเจอกันซึ่งหมายความว่าได้เจอกันในภาคนี้หนังมาเฉลยนะครับว่าตินเนี่ยในชาติที่แล้วเป็นพญานาคครับแล้วโทมินจุนก็เป็นพญานาคเช่นกันครับผมสองคนนี้เหมือนเป็นพญานาคที่คู่กันแล้วก็กลับมาเจอกันในชาตินี้พูดง่ายๆแค่นี้เองครับแต่เรื่องลึกๆอะไรอย่างเงี้ยตำนานพญานาคมันจะมีแบบรูปปั้นพญานาคใช่ไหมในโบสถ์ในอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละนะผมก็จำรายละเอียดไม่ได้ละค่อนข้างจะมีรายละเอียดเยอะพอสมควรนะไม่ได้จดมาก็จำไม่ได้แต่ประมาณว่าเหมือน พญานาคสองตนเนี้ยจะคู่กันแล้วในตอนท้ายก็ปลดล็อกกันง่ายๆนะมีพญานาคโผล่มาจากไหนก็ไม่รู้อยู่ดีทำให้ตินเนี่ยสามารถหลุดพ้นจากคำสาปผีพี่นาคถ้าให้ผมเข้าใจนะเหมือนตินชาติที่แล้วอ่ะที่เป็นตัวดีพญานาคอ่ะมาช่วยตินชาตินี้ที่เป็นผีนั่นแหละแต่โทมินจุนชาติที่แล้วเนี่ยเป็นพญานาคตัวเป็นๆมาปรากฏกายให้เราเห็นเหมือนเขาแบบพญานาคจะมีรูปลักษณ์หลายแบบอ่ะเออตอนท้ายจะแบบเหมือนพญานาคทั้งคู่ชาติที่แล้วมาช่วย แต่ว่าทำไมถึงอาฆาตเนี่ยอันเนี้ยทุกภาคเนี่ยมันจะต้องมีคำถามใช่ไหมทำไมพี่นาคถึงอาฆาตทำไมถึงพยาบาทเป็นเพราะว่าตินเนี่ยในชาติปัจจุบันเนี่ยครับเป็นคนหน้าแหว่งนะแล้วก็เป็นเพื่อนกับโทมินจุนในวัยเด็กเป็นเด็กที่แบบว่าไม่มีใครคบอ่ะแต่โทมินจุนเนี่ยไปเล่นกับเขาเว้ยในวัยเด็กปรากฏว่าตอนโตมานิดนึงโทมินจุนย้ายบ้านแล้วสัญญาว่าจะกลับมาหาตินอยากให้ใครรังแกแต่โทมินจุนไม่กลับมาครับเพราะว่าหลังจากนั้นย้ายบ้านไปก็ไปเดบิวต์ไป เรียนเต้นเรียนอะไรร้องเพลงที่เกาหลีใช่ไหมทำให้ตินเนี่ยเหงาเว้ยแล้วก็คิดถึงโทมินจุนแล้วก็กลายเป็นปมเลยรอโทมินจุนกลับมาแต่ไม่กลับมาสักทีตอนหลังก็มีเรื่องราวกับชาวบ้านจนแบบจะบวชชาวบ้านก็ดูถูกอีกว่าหน้าแหว่งอย่างมึงจะบวชเหรออะไรอย่างงู้นอย่างเงี้ยนะฮะตินก็เลยเกิดปมในใจอยากให้ชาวบ้านเนี่ยกราบตนเองมึงจะต้องกราบกูอะไรเงี้ยก็เลยจะบวชแต่พระดันไม่บวชให้อีกสุดท้ายตินเลยแขวนคอซะเลย ทำให้ตัวเองเนี่ยกลายเป็นผี และทำให้ชาวบ้านหวาดกลัวนะครับจึงทำให้เป็นเรื่องราวที่เชื่อมโยงมาให้โทมินจุนต้องมาเจอในบ้านเกิดของเขาก็ช่างเชื่อมโยงดีเนาะนี่แหละที่ผมบอกว่าเออคนคิดบทแม่งเก่งเอามาเชื่อมโยงกันได้ยังไง <laughs> คิดเอาไว้แล้วหรือเปล่าหรือคิดบทสดวะเนี่ยหลังจากภาคสามอะ คำที่ติดปากของภาคนี้ก็น่าจะเป็นมึงทิ้งกู เฮ้ยแต่ที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งเนี่ยในเรื่องของบทการสอนบูลลี่นะอันนี้น่าจะเป็นสิ่งที่ใหม่ในภาคนี้เพราะว่าเรื่องราวของตัวละครอย่างตินน่ะ มันจะเป็นตัวละครที่โดนบูลลี่ไงเหมือนเขาสอนดีนะเรื่องนี้นะอ๋อเรื่องการบูลลี่อะไรเงี้ยที่เป็นบทใหม่ๆอันนี้ชอบ ส่วนประเด็นอีกประเด็นหนึ่งเลยที่หยอดแม่งเข้ามาตั้งแต่ต้นเรื่องเลยนะฮะนั่นก็คือตัวละครอย่างน็อตที่ตอนนี้ไม่ได้เป็นเณรแล้วนะเป็นน็อตสุดหล่อแล้วในภาคนี้คุ้นๆเหมือนเขาไปเรียนที่กทมนะครับแล้วก็รู้สึกว่า เหมือนจะมีอาการหลอนๆได้ยินเสียงแปลกๆเหมือนมีบทสวดอยู่ในหัวนะครับซึ่งตอนหลังมาตอนจบแล้วเนี่ยเรื่องราวเหมือนจะสงบสุขน็อตก็ยังคงได้ยินเสียงบทสวดนั้นอยู่แล้วปรากฏว่าตอนจบเนี่ยฉลองกันบนดาดฟ้าอยู่ดีก็ปรากฏผีพี่นาคตนใหม่ขึ้นมาครับซึ่งมันไม่ให้เห็นนะครับว่าเป็นใครแต่ทุกคนในวงเนี่ยตกใจกันหมดเลยครับมันจะมีคำพูดว่าอะไรประมาณว่าเหมือนแบบมึงลืมกูหรือยังน้องชายอะไรอย่างเงี้ยใช่เปล่าไม่รู้นะ เหมือนมึงลืมกูยังอะไรประมาณนี้ซึ่ง เอ๊ะมันทำให้เราคิดว่าพี่นาคตัวนี้เป็นตัวเก่าหรือเปล่านะถ้าเป็นตัวใหม่เนี่ยตัวละครมันไม่น่าจะตกใจกันขนาดนั้นนะเหมือนตัวละครแบบไอ้เหี้ยมึงยังไม่ตายได้ไงวะนะทรงจากหน้าตาแล้วที่ผมวิเคราะห์เหมือนคนรู้จักอะผมว่าน่าสงสัยเลยเนี่ยตัวละครที่ไม่ได้โผล่มาในภาคนี้เอาแบบพีคๆกันนะ ไม่แน่นะอาจจะเป็นออส อ่ามีแววเพราะว่ามันแทนตัวเองว่าพี่หรือไม่แน่ก็อาจจะเป็นโหนงครับผมออกัสไงที่หายไปสองภาคเลยอาจจะกลับมาแล้วเป็นผีไปแล้วอ่า ก็เป็นได้อ่าคิดได้หมดอะแต่ถ้าสังเกตดีๆเนี่ยชุดมันออกมาในทางเหมือนแบบชุดยังไม่ได้บวชอะดิเป็นพี่นาคอยู่อะเออสองตัวนี้น่าจะตกหล่นไปนะเพราะสองคนนี้บวชสำเร็จแล้ว อาจจะเป็นอันนี้หรือเปล่าตัวละครภาคสามแปมแปมอะไม่แน่นะเว้ยตัวละครที่คิวเทโอป้ามาเล่นน่ะก็ไม่แน่ หรืออาจจะเป็นแบบเอ๊ะแล้วถ้าเป็นตัวเก่ายังไม่ตายจะเป็นใครก็ถ้าสามภาคที่ผ่านมานะถ้าไม่นับภาคนี้ตินเนี่ยตินคงไม่ได้กลับมานะถ้าเอามาอีกก็มึงก็เร็วเกินแล้วภาคสามมันก็เร็วเกินตัดไปเหลือแค่ภาคหนึ่งกับภาคสองซึ่งภาคหนึ่งกับภาคสองเนี่ยผมว่าภาคหนึ่งเนี่ยผีชินชินวุฒิเนี่ยหลอนที่สุดแล้วนะรูปลักษณ์ของผีติดตาที่สุดแล้วผมว่าถ้าจะเอากลับมาอาจจะเป็นชินนะแต่ก็ไม่แน่เหมือนกันว่าภาคที่ห้าถ้ากลับมาอาจจะเป็นการรวมมิตรผีกลับมาทั้งหมดทุกตัวก็ได้ลักษณะแบบนี้เคยทำมาแล้วอย่างคุณพันยังมาแล้วไงเห็นไหมเออเสือมาหลายเสือเลยเรื่องนี้ก็ไม่แปลกนะฮะที่จะเอาผีกลับมาเป็นอเวนเจอร์หนังไทยไม่แปลกอะจักรวาลก็สร้างมาห้าภาคก็ทำเป็นจักรวาลพี่นาคได้แล้วนะครับก็ไม่แปลกเลยนะแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ดูแล้วเนี่ยโอ้โหตัวละครในพี่นาคนี่ต้องบอกว่าโดนคำสาปวนเวียนกันทุกตัวเลยนะตอนหลังมันบรรจบที่น็อตบ้างแล้วล่ะฮะรอดูแล้วกันว่าจะเป็นคำสาปอะไรนะครับผมต้องเรียกได้ว่าเป็นเวรกรรมของแท้จริงๆเฟิร์สกับบอลลูนนี่เจอจนแบบชินอะ <laughs> คือตอนหลังกลายเป็นเรื่องชิลไปแล้วอะตลกไปแล้วไม่ได้แบบวิตกกังวลเลยว่าจะเจอผีตัวไหนอีกอะไรเงี้ยก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับรีวิวคุยกันแบบขำๆมั่วๆสไตล์คอเป็นหนังนะครับถ้าชอบคลิปอย่าลืมกดไลค์แชร์ด้วยนะผมฝากช่อง YouTube อีกช่องนึงของผมด้วยนะชื่อว่าช่องคอเป็นหนังเข้าไปกดติดตามกันให้หน่อยนะครับเอาไว้ไลฟ์สดนะบางทีผมรีวิวอีกช่องนึงเด้อถ้าไม่เจอกันก็ไปช่องอคติหนังนะครับไว้เจอกันครับบ๊ายบาย